หน้ากากนางงาม
ซ่อมดวงใจที่แตกเป็นสอง ทุกทุกห้องต่อด้วยเหล็กกล้า
ครูว่าโกะ
พี่โกติ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
คุณไฮอาภาพร
ยิ่งยงยอดบัวงาม
อินบูโดกันครับ
น่าจะเป็นเบนชลาทิศนะ
และซูเปอร์สตาร์อีกหนึ่งท่านนะครับจะอยู่ภายใต้หน้ากากไก่ฟ้า
โอ้โห อลังการอีกแล้ว
เธอต้องเล่นละคร ต้องเล่นละคร
บ้านหลอกบ้านหลอก
โอ้โห
ผมเป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่ในบ้านหลังเล็กๆของผม
โอ้เรียบง่าย
ง่ายมากง่ายมาก
โอ้โหสุดยอด
ดื่มด่ำกับบรรยากาศส่วนตัว ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายกับสาวสวยรอบตัว
เสียงดูแบบ
ไม่หรือเขาหลอกทางไปเลยเพราะว่าทำเป็นว่าผู้หญิงเยอะๆจริงๆไปทางสาวหรือเปล่า
เนี่ยผมก็นึกอย่างนี้เหมือนกัน
เกลียดการเดิน
อะไรก็ดูง่ายไปหมดไม่อยู่ต่อหน้าผม ช่วยมาสร้างความลำบากให้ผมที ผมเบื่อจะแย่อยู่ละ
พี่ภาคกุ้งป่ะพี่ภาคกุ้ง
ยากยากคนเนี้ย คนเนี้ยต้องเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ้าชู้ไก่ฟ้า
ไก่แจ้
ขอบคุณค่ะ
จะเพราะขนาดไหนนะครับเป็นกำลังใจให้เขาครับปรบมือดังๆให้กับหน้ากากไก่ฟ้า
ผมรักคุณ จะผิดมากไหม รักด้วยหัวใจ แม้ไรสิทธิ์ห่วงและปวด แอบซ่อนเร้น เหมือนเป็นความผิดใหญ่หลวง เก็บไปฝันในสวง ขอเป็นเพียงชู้ทางใจ ทุกวันต้องการเพียงแค่ได้เห็น ไม่เคยคิดเป็น เพื่อนนอนแนบเคียงชิดใกล้ เจ็บมามากนัก รักเอ่ยไม่เคยสมใจ เจ็บอีกหนเป็นไร คงทนได้เช่นเดิม ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรัก มิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรัก โทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผม ว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนะ Hey, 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 hey. ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรัก มิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรัก โทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นรักคุณ ต่อไป เถิด นะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหน้ากากไก่ฟ้าครับ เล่นเอาคณะกรรมการเครียดเลย ขอหนึ่งชื่อครับคณะกรรมการทั้งเจ็ดท่านเริ่มจากป๋าเลยครับ
ดูจากการที่เขาออกแบบชุดมานั่นเนี่ยเขาออกแบบชุดนี้มาเพื่อท่านี้ไม่ได้มายืนร้องธรรมดาแต่มันทำให้ผมนึกถึงน้องชายคนหนึ่งชื่อไก่พอดีซะด้วยสิครับคุณไก่สมพลฮะ
เออไก่ฟ้าไก่สมพล คุณไก่ฟ้าครับผมขอหนึ่งประโยคครับบอกใบ้แบบเป็นประโยชน์ให้กับคณะกรรมการทั้งเจ็ดท่านหน่อยครับเชิญครับ
ไก่ดินอยู่บนดิน ไก่ฟ้า อยู่บนฟ้า ไก่ดินกินหญ้า ไก่ฟ้ากินนม
ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นห่านไม่ใช่เหรอวะ ก้อยคิดว่าใคร
เสียงมันคุ้นแบบมันคุ้นคุ้น
ใกล้ตัวเราแน่ๆ
ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะเป็นนักร้อง
เป็นนักร้องอาชีพอยู่แล้ว
แนว อาร์ แอนด์ บี คิดว่าพี่ตู่ภพธร
พี่ตู่ภพธร
พี่ตู่ภพธร
ไม่แน่
ไอการที่เขาแต่งเป็นไก่ออกมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นชื่อไก่ก็ได้นะป๋า
ตรงไป
อาจจะเออมันตรงไปอาจจะเป็นปีเกิดของเขาซึ่งปีนี้เป็นปีระกานะฮะเขาอาจจะเป็นปีเกิดของเขาก็ได้เผลอๆอาจจะเป็นคนจันทร์ด้วย
จันอะไร
จันอะไรคะ
จันไอ้นี่แหละ
เดี๋ยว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 โอ้ไก่ของขึ้นไก่ของขึ้น
น่าจะเป็นท็อฟฟี่
พี่ท็อฟฟี่นะครับมาถึงครูอ้วนแล้วครับ
ยากมากคือเสียงของเขาเนี่ยถ้าเราหลับตาฟังเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของความเป็นแนวไทยสากลเก่าๆเลยและพอทำดนตรีเป็น อาร์ แอนด์ บี มาล้อมเนี่ยความเป็นเสียงไทยสากลยังคงอยู่แต่มันก็จะมีความเป็น อาร์ แอนด์ บี ผสมเข้าไปแต่ละวรรคแต่ละวรรคเลยทำให้คิดถึงคุณแจ๊สชวนชื่น
เป็นไปได้เป็นไปได้
ตอนนี้คนละเสียงกันหมดเลยนะแตกกันหมดเลยครูเงาะครับ
คือครูเนี่ยเดาจาก บ้านอัลโหฐานที่เขาไปถ่ายตอน วี ที อาร์ ผู้ชายคนนี้เนี่ยชอบเล่นเป็นแบบคุณชายคุณชาย แล้วไก่เนี่ยมันต้องขันตอนไหน
ตอนเช้า
เช้าตู่ภพธร
โอ้
เช้าตู้พบทอนปรบมือปรบมือยอมยอม สาระครับ
ด้วยท่าทางบุคลิกที่เขาออกมาเขามีความ hyper มีความบ้าพลังกินยุงอะไรเงี้ยท่าเขาจะใหญ่ๆทำให้หนูไปนึกถึงภาพของพี่ตั๊กบริบูรณ์
ครับ
แล้วมันก็มีความเกี่ยวข้องกับไก่ด้วย ตัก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 อะไรอย่างงี้ครับผม ครับผม ตักตัก มีความ ขอบคุณมาก
ก็จริง
เราผ่านไปที่พี่หนึ่งจักรวาลเลยครับผม
ถ้าเขาใส่ หน้ากากเป็นไก่ถ้าตอนตอนเล็กๆก็ต้องต้องเป็นลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบร้องว่าอะไรครับจิ๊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 บ
ครับ จิบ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 
พี่จิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับ
หาลึกหาลึก
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าเกิดใครตอบไก่แจ้นะกูจะตบปากให้เดี๋ยวก่อน
ด้วยวิธีการเลือกเพลงด้วยเลือกเพลงในสมัยสมัยของพี่จิ๊บเขาแหละ
ครับ ครับ
แล้วมาดัดแปลง แล้วใช้วิธีการร้องโดยของพี่จิ๊บเอง คิดว่าเป็นน่าจะเป็นพี่จิ๊บครับ
น่าจะเป็นพี่จิ๊บวสุนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการฟันธงหมดแล้วนะครับและ The Masked Singer ทั้งสองท่านร้องเสร็จเรียบร้อยขอเสียงปรบมือทั้งสองท่านครับ และขอเชิญหน้ากากนางงามกลางเวทีเลยครับ ตอนนี้ครับทั้งคู่ร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถึงเวลาที่จะต้องโหวตแล้วครับคนดูในสตูดิโอนะครับและคณะกรรมการนะครับพวกคุณมีสิทธิ์โหวตนะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชันโหวตบนหน้าจอนะครับแล้วกดเลือกหน้ากากนักร้องที่คุณอยากจะฟังเสียงเขาอีกครั้งและเห็นใบหน้าของเขาเป็นคนสุดท้ายนะครับเลือกให้ดีแล้ว โหวตครับ จะเป็นหน้ากากนางงามหรือหน้ากากไก่ฟ้าเลือกให้ดีครับทุกคะแนนมีผลนะครับ ในระหว่างนี้นะครับคณะกรรมการจะมีเวลาสองนาทีในการถามตอบกับ The Masked Singer เริ่มจากหน้ากากนางงามก่อน สองนาทีพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
คุณชอบทำอาหารไหมคะ
ท่านหนึ่งครับ
เราเพิ่งทำงานในรายการรายการหนึ่งด้วยกันถูกไหมคะ
เจอคุมะบ่อยมาก
โอ้ย ใครมีของแข็งไม่อยากปา
ในบัตรประชาชนคุณเนี่ยคุณเป็นเพศหญิงหรือเพศชายครับ
เพศไหนก็ได้ถ้าอยากให้เป็นค่ะพี่กงเต้
สนิทกับป๋าแน่นอน
สนิทกันแน่นอนครับ
เปลี่ยนชื่อตอนไหนทำไมไม่บอกน้องนุ่ง
เป็นชื่อเต็มครับ
คุณเป็นความดันและเบาหวานด้วยไหมคะ
ตามไปพร้อมๆกับคุณนะค คุณดำ
รอไปพร้อมๆกับคุณล่ะครับ ท่านหนึ่งครับ
เคยประกวดนางงามเวทีไหนป่ะครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
เวลาเวลาปัสสาวะนี่ยืนหรือนั่งครับ
ยืนก็สะดวกดีนะ
คุณแต่งงานหรือยังคะ
อยากแต่งค่ะ
อยากแต่ง
อยากแต่งกับผู้ชายหรืออยากแต่งกับผู้หญิงคะ
ไอ้บู
ก็ถามดู
คุณชอบดูดวงใช่ไหมคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบครับ
คุณชอบเล่นหวยใช่ไหม
ไม่ชอบ
เล่นไพ่ไหมครับ
ชอบ
เฮ้ยพี่โกติว่ะ จังหวะดีอ่ะ
คุณเคยอยู่คณะตลกใช่ไหมคะ
ก็อยากได้ผัวเป็นตลกแบบแกไงดำ
เฮ้ยพี่หายปะวะ
ไม่พี่หายก็พอแล้วตอนนี้
ประกาศสงคราม มามา
คุณชอบไปสระผมที่ห้างแฟชั่นแล้วก็ไปนอนหลับบนเตียงสระผมเข้าไปบ่อยใช่ไหม
เฮ้ยทางลึกอะเล่นทางลึกกันน่ะ
ที่พูดนั่นใช่ไหม
เออ
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
เขาบอกว่าเวลาไปกินข้าวมันไก่ที่ร้านคุณเนี่ยห้ามเปิดพัดลมใช่ไหมคะ
ก็แอร์มันไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวไก่จะปลิวเพราะบางมาก
เป็นไก่สไลด์ไก่สไลด์
คุณเคยเป็น เด็กวัดมาก่อนหรือเปล่าคะ
ทำไมรู้ล่ะคะ
ก็อยู่วัดเดียวกับนั่นแหละ
คุณกับคุณตั๊กใครสวยกว่ากัน
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
อีกแล้ว
ชื่อเล่นของคุณเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ชื่อเล่นภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับ
Hi Hi
ฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ไหมคะใช่ Hi Hi
คุณคุณชอบสัตว์อะไรไหมคะ
จะเล่นว่าชอบหมาใช่ไหม
รู้อะ
เฮ้ยแปลว่าเป็นคนมีมุกนะ
มุกควายมากเลยอ่ะ
อีกสักคำถามหนึ่ง
ครับ
ก่อนนอน คุณจะทำอะไรก่อน
ดิฉันก็ต้องนั่งก่อนสิคะโง่
หมดเวลา อีกหนึ่งท่านนะครับ หน้ากากไก่ฟ้า สองนาทีนะครับสติหนึ่งกลับมา จับเวลาครับ
พี่ถามหน่อยสงสัยมาก คุณเกี่ยวพันอะไรกับไก่อะเออ
ชอบกินไก่ครับ
คุณเป็นเกาไหมคะ
ขอถามกลับได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
แล้วซาร่าอยากมีเกาไหมอ่ะ
คุณไม่เคยเป็นเกาแล้วคุณเคยกินเกาลัดไหม
เออ
งั้นพี่ถามหน่อยถ้าโลกนี้ไม่เหลือผู้หญิงคนไหนแล้วเหลือซาร่ากับหมาอีกตัวหนึ่ง หนูจะเลือกใครระหว่างซาร่ากับหมาลูก
โอ้เปรียบเทียบ
ผมก็ต้องเลือก
ใครบอกมา เราไม่ได้ตอบเราไม่ได้ตอบไงคนดูตอบ ไหนไหนใครใครนี่
ชื่ออะไรเรา ชื่ออะไร
ขึ้นซาร่าขึ้น ขึ้นฝรั่งขึ้นฝรั่งขึ้น
มาคุณไก่ครับผม ระหว่างผีขนุน กับพี่ตั๊ก ถ้าคุณเลือกจะคบใครคนใดคนหนึ่งคุณจะเลือกใครคะ
เราก็ต้องเลือก
หน้าไหนตอบ หน้าไหนตอบ ฮะอ๋อ พวกเลือกผีขนุนเหรอ แม่ ใช่ถ้าเป็นก็เลือกผีขนุน
คุณเป็นดีเจไหมคะ
ดีเจไม่ค่อยเป็นนะพูดไม่ค่อยเก่ง
คุณเคยออกอัลบั้มเพลงไหมฮะ
เออเคยไหมครับ
เพลงก็พอมีบ้างครับสมัยนี้ไม่ค่อยได้มีใครออกอัลบั้มแล้วนี่ครับ
แปลว่าเคยมีครับ
พี่เคยเล่นละครกับหนูปะคะ
ไม่เคยเล่นครับ
ไม่เคยครับ
มีแฟนแล้วไม่ค่อยอยากจะยุ่งด้วยเท่าไหร่
อ่า
อยากเห็นคนไทยบินได้
คุณแต่งงานมีภรรยาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ยังไม่ได้แต่งครับ
อ้าว
มีลูกยังคะ
แล้วยังไม่แต่งแล้วจะมีลูกได้ไงล่ะ
ก็ไม่แน่ไงไม่แน่
อ๋อก็ไม่แน่ใช่ไหมปัจจุบันมันไม่แน่
เดี๋ยวจับถอนขนเลยนี่
สเปคผู้หญิงของคุณเป็นแบบไหน
โอ้แน่นอนครับถ้าเกิดผมมองผมมองข้าม ทางนี้อยู่แล้วผมต้องมองอะไรที่ค่อนข้างจะมีสีสันนิดนึงครับ ใส่ต้มหูแวบๆหน่อยนะครับ
โอ้โหไอ้นี่เหวี่ยงเลยไอ้ซาร่าเหวี่ยงเลย
มันมันใส่ชุดสีขาวตัด contrast กับสีผิวหน่อยแรงๆอ่าเป็นคนแรงๆหน่อยแต่สีได้เขามีผัวแล้ว
ไม่เป็นไรมีอีกได้
เราเก็บเป็นคอลเลกชัน หมดเวลา เหมือนจะไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ผลโหวตรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมขอผลโหวตครับ สองคนนี้จะมีหนึ่งคนถูกกระชากหน้ากากและอีกหนึ่งคนจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และคนที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือ
ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า
จะมีหนึ่งคนครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไป อีกคนหนึ่งจะถูกกระชากหน้ากาก อยากให้ใครเข้ารอบ ไก่ว่าใคร
ไก่ฟ้า
นางงามค่ะ
ไก่ฟ้า
คะแนนสูสีมาก เฉียดกันไปนิดเดียว และคนที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือหน้ากาก
ไก่ฟ้า
หน้ากากไก่ฟ้า
สำหรับคู่ต่อสู้ของผมคนถัดไป ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณเจ็บแน่ เตรียมตัวมาให้ดีๆโดนไก่จิกแน่
ลุ้นไปพร้อมกันภายใต้หน้ากากนางงามจะเป็นใครกันแน่ กับหลังหันครับ
ใครอ่ะ
คนไทยทั้งประเทศ จะได้รู้แล้วครับ ว่าภายใต้หน้ากากนางงามคุณคือใครเพราะฉะนั้น ถอดหน้ากากครับ
โกะโกะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
โกะเต
พี่ฮายออกมาเลย
เป็นชลาทิศ
จะมีคนวิเคราะห์ถูกหรือเปล่านะครับ
ฮายชัวร์
เอ็นเป็นชลาทิศ
และภายใต้หน้ากากนางงามจะเป็นซุปเปอร์สตาร์คนดังคนใดและจะทำให้เหล่าคณะกรรมการอึ้งได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาด
ถอดหน้ากากครับ
พี่ฮาย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
Singer.